ไป ตึกผมแล้วกัน
โอเคครับผม
ไป
ไปแล้วนะครับรถไม่มีโอเค
ไปเลยพี่ โอเคเฮ้ยขับได้ว่ะ
โอเคครับ
แล้วผมต้องใส่หมวกไหมเนี่ย
ไม่ต้องครับไม่มีผู้ไอ้ไม่มีเจ้าหน้าที่
โอเคครับพี่
โอ
ขอบคุณพี่มากเลยครับ
เค โอเคครับ
ความรู้เหล่านี้คุณผู้ชมคุณสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับจังหวะและโอกาสละกันผมไม่ต้องบอกว่าเฮ้ยคุณต้องมีเจ้าของเขาเรียกว่าคุณต้องเป็นเจ้าของที่ดินคุณต้องเป็น landlord คุณถึงจะทำเหมือนผมได้ แต่ก่อนผมก็ไม่ได้มีอะไรแบบนี้เลยนะ แต่ถ้าเรามีโน้ตฮาวมีความรู้เราไปให้ความรู้กับคนที่เขามีกำลังมีเงินพร้อมที่จะจ่ายเราคุณก็ได้ค่าวิชาคุณก็ได้ค่านายหน้าสวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์ ส.แสงทองการช่างครับวันนี้อยู่กับรายการบ้านร้างสร้างรายได้ สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทส.แสงทองการช่างเรามีรับประกันหลังการขายให้1ปีเต็มท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามาเราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับและสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชมสามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหารโดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับเรามีพนักงานมากกว่า100คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับและตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงานเราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับเรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า 1,000 วิดีโอคุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับตอนนี้ต้องพูดได้เต็มปากเลยนะครับว่าอพาร์ตเมนต์แห่งนี้นะเป็นอพาร์ตเมนต์ที่ occupancy rate หรืออัตราการเข้าพักเนี่ยมากถึง 95% บวกๆซึ่งต้องบอกกันเลยว่าโอกาสที่เขาจะทำการย้ายออกเมื่อครบสัญญาเนี่ยเป็นไปได้น้อยมากๆนะครับบางคนเนี่ยเขาอยู่กันมา 20 ปีแล้วผมพูดไปคุณอาจจะว่าผมแบบโกหกหรือเปล่าหันมามองฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้เป็นอพาร์ตเมนต์อันแรกนะครับคุณผู้ชมซึ่งต้องบอกว่าอันนี้ผมไม่ได้เป็นเจ้าของแต่ท่านเจ้าของเดิมเนี่ยเป็นเจ้าของทั้ง2อันเลยนะครับซึ่งแบ่งกับพี่อีกคนหนึ่งที่รู้จักกันไปคนละแท่งอันนี้ของพี่อีกคนหนึ่งแต่อันนี้เป็นของผมนะครับซึ่งอันนี้ต้องบอกกันเลยว่าเราทำการแบ่งขายเป็นทั้งหมด2แปลงหรือจะซื้อรวมกันไปทั้งแปลงก็ได้ซึ่งต้องบอกให้เลยว่าอพาร์ตเมนต์ตรงนี้ผมเคยมาถ่ายคลิปไปแล้วครั้งหนึ่งซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันก็ไม่ต่างจากตอนนี้สักเท่าไหร่แต่ว่าในอนาคตนะครับผมจะทำการปรับดินนะครับแล้วก็เคลียร์หน้าดินแล้วก็แบ่งเป็นบล็อกที่ชัดเจนสามารถซื้อได้เป็น2 option นะครับตามมาดูตรงนี้ ซึ่งต้องบอกเขาเลยว่า option แรกนะครับจะเป็น option ที่เราขายอพาร์ตเมนต์ขนาดพื้นที่337ตารางวาจะเป็นกรอบสีฟ้าๆเลยนะครับหน้ากว้างทางเข้าเนี่ยเราให้ถึง7เมตรนะครับและอีกอันหนึ่งที่ดินเปล่าเนื้อที่176ตารางวาหน้ากว้าง32เมตรจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ทำเลดีมากอยู่ใกล้กับทางด่วน M82 ทำเลดีสุดๆอ่ะใกล้กับเซ็นทรัลมหาชัยใกล้กับโรงพยาบาลมหาชัยอยู่อำเภอเมืองเนาะโอเคครับพี่สวัสดีครับ โอ้โหสวัสดีครับ ชื่อพี่อะไรครับ
ชื่อเจตครับ
แต่พี่เจตนะพี่เจตทำงานตรงนี้มานานยัง
ครับผม นานแล้วครับ
เมื่อกี้ผมถ่ายคลิปอยู่พี่เขาช่วยบอกเห็นมีแบบ อะไรนะตำบลอำเภออะไรนะพี่
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองเลยตำบล
ครับ มหาชัยครับ
ฝั่งนี้เป็นมหาชัย
ครับผม
ฝั่งอพาร์ตเมนต์ผมมหาชัยถ้าข้ามมาฝั่งนี้เป็นอะไร
ครับ
เป็นท่าทรายปะ
ท่าทรายครับทางนี้ท่าทรายฝั่งนี้ท่าทราย
ใช่ไหมพี่ คือมันกั้นด้วยคลองอะเนาะซึ่งคลองนี้มันจะกั้นสองฝั่งเนาะ
ครับผม
สองตำบลใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้ววินพี่นี่มี เขาเรียกว่าอะไรเจ้าหน้าที่ขี่รถกี่ท่านเนี่ย
สี่สามสี่คนสี่คนครับ
สี่คน
ครับผม
แล้วตอนนี้เห็นพี่มีคนเดียว
ครับผมเขาก็ไปทำงานคือว่างเขาถึงออกมาขี่กันบ้างนิดนิดเช้าเย็นนะเช้าหน่อย
ครับ
เย็นนิดนึงแล้วโดยมากเขาจะไปทำงานโรงงานอะไรพวกนี้
อ๋อแล้วพี่นั่งวินตรงนี้มานานยังผมเห็นแบบ พี่คนเดียวตลอดเลยมาทีไรก็เจอแต่พี่
นานแล้วครับผมนั่งอยู่นานแล้วนะ
ประมาณกี่ปีครับ
โอ้ยก็เท่ากับว่า ตั้งแต่ตึกเริ่มสร้างเลยพูดกันง่ายๆครับผม
ตึกเนี้ยนะ เฮ้ยเดี๋ยวพี่มาดูกับผมหน่อยตึกของผมเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับผมเนี่ย
กี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้ยมันไม่รู้กี่ปีแล้วผมเริ่มตั้งแต่ตึกนี้ผมมีคนคือตึกนี้
เหรอ
มีลูกค้าคือตึกนี้สองตึกนี้คือเพื่อที่ผมได้ลูกค้า
อ๋อ อ๋อครับ
ที่ผมวิ่งอยู่ได้
ครับ
นะผมก็ได้อยู่
เอาถามจากปากพี่เขาเลยอันนี้ไม่ได้เตรียม
อ่า
คนเขาอยู่กันนานไหมคนหนึ่งเนี่ย
คนหนึ่งอยู่นานนานมากมากกว่าไป จะไปนี่นานมากกว่าจะยัง
10 ปีขึ้นไปไหมมีไหม
มีเยอะแยะเลยครับ
ผมเห็นบางคน20 ปีนะ
แล้วมันก็10 กว่าปี20แล้วบางคนอยู่กันมาเท่าอายุผมเท่ากับที่ตึกเพิ่งสร้าง
เหรอ
แล้วก็ยังไม่ออกก็มี
โอ้แล้วรถพี่อยู่ไหนเนี่ย
รถผมอยู่นี่ครับผม
ไหนฮะคันไหนฮะพาดูหน่อย
ครับคันนี้ครับผม
คันนี้เลยเหรอ
คันนี้ครับ
ไหนพี่ present หน่อยสิรถพี่เป็นยังไงอ่ะรถพี่เป็นยังไงบ้าง
ก็มันก็ไม่เป็นไรครับคือแบบ ผมว่าขี่ปกติธรรมดาอะไรเงี้ย
มันไปได้ไหมมันไปได้ไหม
ได้สบายมากเลยครับ
แล้วตุ๊กตาพี่เต็มตรงนี้เลยแล้วกลางคืนพี่จะขี่ยังไงอ่ะ
กลางคืนก็ผมถือโอกาสว่าไม่ออก
กลางคืนไม่วิ่งเลย
ไม่วิ่งเลย
ก็คือมีแสงพระอาทิตย์ถึงจะขับรถเท่านั้นเพื่อความปลอดภัยนะพี่นะ
ครับผม ใช่ครับ
โอเค แล้วหมวกกันน็อกพี่อยู่ไหนอ่ะ
หมวกกันน็อกผมอยู่นี่ครับ
เหรอแล้วเวลาขี่ใส่หมวกไหมพี่
ไม่ใส่ผมจะใส่หมวกใบนี้
ใส่หมวกใบนี้แทน
ถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่นะถ้ามีเจ้าหน้าที่ประจำทางนี่โดยมากผมจะหยิบหมวกใบนั้นไม่ใส่
เออไปไหนพี่
ใบนี้ครับใบนี้ครับ
สีฟ้า
ครับผม
อ๋อคือถ้ามีเจ้าหน้าที่จะใส่ใบนี้แต่ไอใบที่มันใหม่ๆดำๆนี่คือไม่ใส่เอา
ครับผม ไม่ใส่
ไว้วางไว้เฉย
ครับผม
อ๋อใบนี้จะอยู่ไว้ตรงนี้เลย
ไม่มีอยู่นี้เลย
ครับโอเค
ครับผม
ไอพี่แล้วตุ๊กตาพี่ไปหาจากไหนเนี่ย
มันก็ ตอนแรกผมติดอยู่ตัวสองตัวไม่เกินสามตัวนะผมติด
อ่า
คนนี้คนนี้ก็ไม่ติดเยอะแยะล่ะทำไมไม่ติดคนนู้นก็พูดคนนี้ก็พูด
อ่าอ่า ครับ
ผมก็หาที่ไหนดีมาติดแต่ตอนแรกก็นึกนะ
ครับ
นึกว่าหาที่ไหนดีมาติด ก็บางเจอบางบ้านใครเขาก็ให้เรามา
ครับ
เขาก็ให้เรามาแล้วเรื่องมากตึกนี้จะให้มาเยอะแยะเลยหลายตัวเลยครับผมสองตึกนี้จะให้ผมมาเยอะแยะเลยเนี่ยสองตึกนี้
ตึกเนี้ยนะ โอ้ดีจัง แล้วเขาเป็นลูกค้าพี่อยู่วะเนี่ยตึก
เป็นลูกค้าครับ
เขาซ้อนได้ใช่ไหม
ได้ครับผม
เฮ้ยผมอยาก test อ่ะพี่อ่ะไหนนะพี่เป็นคนขับให้ผมดูหน่อยหาเรื่องเข้าตัวเอง
อยากลอง
<laughs> ไม่หาเรื่องหรอกพี่ไม่ต้องพี่สตาร์ทได้ปะเนี่ย
สบายสบายมากครับ
เหรอ แล้วผมก็ต้องซ้อนพี่ไปอย่างเงี้ยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
แล้วโอ้
อ้าวโอเค
โอเคสมมติว่าผมซ้อนก็คือผมนั่งอย่างนี้เลย
โอเคครับผมได้ตามสบายครับ
โอเคพี่
ไปไหนดี
ไป ตึกผมแล้วกัน
โอเคครับผม
ไป
ไปแล้วนะครับรถไม่มีโอเค
ไปเลยพี่ โอเคเฮ้ยขับได้ว่ะ
โอเคครับ
แล้วผมต้องใส่หมวกไหมเนี่ย
ไม่ต้องครับไม่มีผู้ไอ้ไม่มีเจ้าหน้าที่ครับ
โอเคครับพี่
โอ
ขอบคุณพี่มากเลยครับ
เค โอเคครับ
โอเคกี่บาทครับพี่
ใกล้ๆแค่นี้ผม โดยมากผมจะไม่เก็บตังค์แล้วแต่แล้วแต่คุณจะให้ผมถ้าไม่ให้ผมก็ไม่เป็นไรครับ
โอเคต้องบอกว่าพี่เขาใจดีมากเลยนะใกล้ๆแค่นี้ไม่คิดเงิน
ครับผม ครับผมไม่คิด
พี่จอดก่อนไหม
ผมเป็นคนอย่างนี้นะ
พี่เป็นคนใจดีมากเลยอ่ะ พี่แล้วพี่แผ่นป้ายทะเบียนด้วย
ครับผม
อันนี้คือพรางใช่ไหมเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จำได้
ลิงครับลิงครับลิงครับไม่
อ๋อไม่ใช่พรางลิง
ลิงครับนี่กำพังหน่อยก็คือแบบไม่ต้องแต่เราไม่ได้ทำอะไรเราติดไว้คือเราติดมันต้องติดอย่างนี้
เออ เออ โอ้ยตำรวจแถวนี้น่าจะรู้จักพี่ดีแหละ
รู้จักดีเขาเห็นหน้าผมทุกคน
โอเค เรื่องสุดท้าย
ครับ
ถามจริง
ครับ
ห้อยพระเยอะๆอย่างนี้คือ เคยเจอผีบ้างไหม
ไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอเลยนะโอ้ผีเห็นพระก็กลัวแล้ว
ครับผม <laughs>
สุ่มเอา
สุ่มเอา
โอ้แล้วเขาแบบมีเกี่ยงกันออกมาช่วยไหมพี่
เขาร่วมกันช่วยกัน
พร้อมกันเลยเป็น
พร้อมกัน
adventure เลยใช่ไหม
ครับ adventure ช่วยกันช่วยกันหมด
ขอบ พระคุณพี่จริงๆ
ครับผม
ฝากขายอพาร์ตเมนต์นี้ด้วยนะ
ครับผม
ถ้าพี่ขายได้นะ
อ่า
ผมให้ค่านายหน้าเลย
โอเคครับ
ช่วยๆกันนะพี่นะช่วยเชียร์หน่อยนะ
ครับผมครับผม ครับผมผมช่วยเชียร์
ขอบพระคุณพี่มากเลยครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ โอเคขอบคุณเหมือนกันนะครับ
ครับสำหรับค่ารถวันนี้ก็ขอให้พี่สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ขอบคุณเหมือนกันครับ
ขอบคุณสำหรับน้ำใจที่มาส่งนะครับ
ครับผมขอบคุณเหมือนกันขอให้โชคดีขอให้โชคดีมีชัยแข็งแรงตลอดปีตลอดไปนะครับผมครับผม
ครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับอยู่ข้างในแล้วต้องบอกว่า ถ้าจะเอาอพาร์ตเมนต์อย่างเดียวเนี่ยอย่างที่บอกว่าเรามีทางเข้าหน้ากว้างให้7เมตรเลยนะนับตั้งแต่สันเขื่อนมาเนี่ย7เมตรผมคิดว่า7เมตรเนี่ยรถสามารถสวนกันได้แหละมันไม่ได้แบบเบียดกันถึงขนาดนั้นแล้วต้องบอกว่า7เมตรก็คือไม่ได้แคบนะครับเราก็สามารถขออนุญาตสร้างสิ่งปลูกสร้างเพิ่มเติมได้บางส่วนอีกนะครับเพราะว่าบางอย่างเนี่ยเขาดูจากทางเข้าด้วยถ้าหน้ากว้างต่ำกว่า6เมตรเนี่ยบางทีผมไปซื้อที่ดินที่จะทำโครงการกับเพื่อนหรืออะไรพวกนี้นะครับเวลาไปขออนุญาตเนี่ยเขาจะดูว่าที่ดินคุณเนี่ยหน้าติดถนนเนี่ยกี่เมตรอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับทีนี้ต่อมา อพาร์ตเมนต์แห่งนี้คุณจะได้เป็นลักษณะตัว L ก็คือจะขวางตรงนี้ไปเลยเห็นคุณเห็นหน้าตึกตรงนู้นใช่ไหมจะขวางแบบขวางไปเลยดังนั้นเนี่ย ขอบตึกเนี่ยเอาง่ายๆเลยว่านับออกมาจากขอบตึกเนี่ย2เมตรนะแล้วก็แบ่งกันเลยข้างหน้าก็เอาไปจากขอบตึกตรงนี้2เมตรนะฮะตรงนี้ก็เอาไป โดยประมาณนะครับเพราะว่า2เมตรก็คือตามกฎหมายเรามีช่องเปิดอาคารนะก็เว้นมา2เมตรปุ๊บเสร็จพอ2เมตรเสร็จคุณจะได้จอดรถยนต์เนี่ยนะฮะที่ผมนับได้เนี่ยจะเรียงไปแถวเนี้ยเป็นก้างปลาแล้วก็จะต่อแนบกำแพงมาอีกนะครับแล้วก็จะจอดตรงนี้อีกแนบข้างในนู้นเลยสุดนู้นเลยก็คือจอดตามแนวกระบะแหละแต่ว่าเมื่อเราเทปูนเนี่ยเราสามารถจอดชิดกับสันเขื่อนได้เลย ดังนั้นเนี่ยรวมแล้วได้ประมาณสัก15คันสำหรับรถยนต์ซึ่งตอนนี้รถยนต์ที่มาจอดกันเนี่ยนะฮะต้องบอกให้เลยว่าก็ประมาณสัก10กว่าคันได้ซึ่งรวมของตึกนี้ด้วยนะรวม2ตึกแล้วตึกนี้เขาก็ มาเสียค่าจอดเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ย ค่าจอดรถได้คันละ 500 บาทตอนนี้ 500 บาทคือให้จอดตามสภาพนะ 500 บาทต่อเดือนนะเนี่ยตามสภาพไม่มีหลังคาไม่มีอะไร ถ้าอยากมีหลังคาก็จับจองกันเองอ่ะเอาไม้เอาอะไรมาสร้างกันเอง อันนี้คือปล่อยตามยถาไปก่อน แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณเอาหินคลุกมาโรย เอาทรายมาปรับ เอาดินมาปรับ เกลี่ยให้เรียบ มุงเมทัลชีทแบบ ไม่ต้องมีฉนวนหรอกนะ ไม่ต้องมีฉนวนไม่ต้องมีอะไร สามารถผมคิดนะ จอดได้เดือนละ 800 ต่อคัน ค่าจอดรถเนี่ยผมว่า 800 ต้องมี เพราะว่าห่างออกไปเนี่ยเขาทำเหมือนกันเลย ซึ่งบางคนเนี่ยไปจอดตรงนู้นน่ะ ตอนนี้เขาคิดเงินอยู่ 700 บาท แต่ต้องนั่งวินมอไซค์พี่คนนี้ไปเอารถนะ เออ เห็นไหมนั่งไปประมาณสัก 10 บาทหรือ 15 บาท ผมไม่แน่ใจ แต่ถ้าคุณไปทุกวันน่ะ ค่าจอดรถก็เท่ากับเป็นพันแล้วนะ คุณเสียเวลาอีก แต่อันเนี้ยคิด 800 มีหลังคา ผมว่าจอดได้ไป10 10 คัน คนข้างนอกเอามาจอดด้วยนะครับ จริงๆ แล้วอยากให้ซื้อทั้งผืนไปเลย ถ้าซื้อทั้งผืนไปเลย สมมตินะซื้อทั้งผืนหมดไปเลยนะฮะ เราขายอยู่ 25,990,000 บาท 25,990,000 บาท บอกให้เลยว่า คุณจะได้ผลตอบแทนแบบ สม่ำเสมอเนี่ยด้วยคนที่เช่าอาคารและจอดรถเนี่ย ผมว่าผลตอบแทนประมาณ 6-7%ผมคำนวณแล้วนะ ก็คือประมาณนี้เว้นแต่ที่จอดรถเต็ม ที่จอดรถเต็มคนมาเช่าจอดเต็ม คุณได้คันละ 800 ผมว่า 10 คันก็ได้ เขาเรียกว่าอะไร10 คันเนี่ย คุณก็ได้เท่ากับห้องเช่าหลายห้องแล้วนะดังนั้นเนี่ยมันสามารถเฉลี่ยโดยการทำรายได้จากส่วนอื่นนะครับเนาะอ่ะทีนี้อพาร์ตเมนต์ตรงนี้นะครับ ข้อดีข้อหนึ่งที่ผมเคยพาไปดูข้างในนั่นก็คือตัวโครงสร้างยังแข็งแรงอยู่ คุณอาจจะสังเกตว่ามันมีรอยอะไรรอยตะไคร่รอยอะไรดำๆนะครับ แล้วก็มันเก่ามากๆเลย แต่สิ่งหนึ่งก็คือมันไม่ทรุดและมันก็ไม่ร้าว ผนังเนี่ยนะครับ คุณเห็นว่ามันเป็นรอยร้าวแบบนี้มันคือรอยร้าวจากผิวผนัง แต่มันไม่ได้เป็นรอยร้าวจากการทรุดตัว ถ้าการทรุดตัวเนี่ยส่วนมากมันจะร้าวเข้าหาเสาอ่ะคุณจะมาดูกันว่าตรงไหนเป็นเสา เสาเนี่ยมันจะอยู่ตามมุมเนาะนะหรือไม่ก็ เขาเรียกว่าอะไรทุกๆระยะที่วิศวกรกำหนดก็ประมาณสัก 4 เมตร มุมนู้นก็จะเป็นเสาสังเกตว่าไม่มีรอยแยกไม่มีรอยแคกที่มันแบบแยกแบบใหญ่ๆนะเป็นแค่รอยร้าวผนังเฉยๆนะครับรอยร้าวแบบเบาๆของผนังแบบนี้ส่วนมากก็จะเป็นรอยร้าวพวกสีพวกปูนสกิมนะครับตรงนี้ไม่น่ากลัว เก็บใหม่ทาสีใหม่ใหม่แน่นอน ตรงนี้ใช้งบประมาณผมว่าเต็มที่ก็ ไม่น่าจะเกิน 200,000 บาท ทาสีใหม่ทั้งหมดนะผมว่ามันก็จะเปลี่ยนโฉมไปเลย คุณปรับหินปรับดินใหม่ปรับอะไรใหม่ มันก็จะเปลี่ยนไปอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับ แต่ตอนนี้ในฐานะเป็นผู้แบบนักลงทุนเนาะเราก็อยากจะขายตามสภาพที่เรามีอยู่ ซึ่งราคา 25,990,000 บาท ก็คือยกแปลงหมดเลย หรือว่าจะเอาอพาร์ตเมนต์อย่างเดียวและจอดรถได้ประมาณสัก 15 คันก็คือรถยนต์ แต่มอเตอร์ไซค์เนี่ยส่วนมากจอดกันในอาคารเดี๋ยวผมจะพาไปดูตามมานะครับ ราคา อพาร์ตเมนต์อย่างเดียว ถนนทางเข้าได้ 7 เมตร ก็จะอยู่ที่ราคา 17,990,000 บาทนะครับ ซึ่งต้องบอกให้เลยว่ามันสามารถประกอบกิจการได้ระยะยาว แล้วก็ที่ดินด้านหน้าผมก็จะแบ่งขายเป็นอีกเจ้าหนึ่งนะครับ ที่ดินด้านหน้าอย่างเดียว 176 ตารางวาขายอยู่ที่ 7,990,000 บาท ซึ่งที่ดินเนี่ยแถวเนี้ยเขาขายกันวาเริ่มต้น 30,000 แต่ต้องซื้อเป็นไร่นะ แล้วก็ยังไม่ได้ถมนะครับ แต่ของเราเนี่ยถมแล้วนะครับ แล้วก็เสมอถนนแล้ว แล้วก็เนื้อที่ไม่ถึงไร่ ซึ่งเนื้อที่จำนวน ตารางวาน้อย ราคาต่อตารางวาจะสูงขึ้นเป็นเรื่องปกตินะครับ หน้ากว้างคุณจะได้ประมาณสัก30 เมตรได้ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ โดยประมาณนะครับ แล้วบางคนเนี่ยกำลังสงสัยว่า ถ้ามีมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาจอดกันตรงไหน ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยผมก็อนุญาตนะ ให้ทำการเอาเข้าไปจอดที่อาคารได้นะครับ เห็นไหมก็จะมีคนตรวจอาคารสวัสดีครับ นี่ คนนี้เป็นคนดูแลให้ผมนะครับ ต้องบอกเขาเลยว่าจะซ่อมนู่นซ่อมนี่ซ่อมนั่น ก็รับดูแลให้นะครับ โอเค นี่เห็นไหมเขามีคนเฝ้ายามด้วยนะครับ ใจดีจังเลย โอเค ขอบคุณมากนะ เอาเท่านี้ละกันไม่กวนแล้ว ช่วยจับให้หน่อยเร็ว ไม่กัดใช่ไหม ไม่กัดนะ โอเค แค่เสียงดังเฉยๆแล้วต้องบอกว่า2ที่เนี่ยเขาไอ้นี่นะเขามีสะพานต่อกันนะเป็นทางเชื่อมเป็นทางเชื่อม คนที่อยู่ฝั่งนู้นเนี่ยนะครับเขาก็ข้ามไปข้ามกันมานะครับเห็นไหมก็เป็นแบบสังคมที่แบบเป็นชุมชนหนึ่งประมาณนั้นเนาะ ผมไปดีกว่าไม่อยากจะไปรบกวนเขามาก คลิปนี้นะครับก็ได้บรรยากาศไปหลายอย่างนะครับ ทั้งความสนุกสนานที่ ผมได้คุยกับพี่วินมอเตอร์ไซค์นะครับ ทั้ง แนวคิดความรู้นะครับในการแบ่งที่ดินนะก็คือเราซื้อมาเต็มแปลง เราแบ่งได้เป็น2 job นะครับ2 choice choice หนึ่งเป็นอพาร์ตเมนต์อย่างเดียว อีก choice หนึ่งเป็นที่ดินอย่างเดียว หรือจะซื้อรวมกันทั้งหมดก็ได้ รวมกันทั้งหมดก็ 25,990,000 บาท ถ้าจะแยกนะครับอพาร์ตเมนต์อย่างเดียวก็ 17,990,000 บาท ส่วนที่ดินอย่างเดียวก็ 7,990,000 บาท เดี๋ยวจะขึ้น detail รายละเอียดให้ดูนะครับว่าแต่ละชนิดเนี่ยนะครับแต่ละทรัพย์เนี่ยผมแบ่งกันเป็นยังไงบ้างเนาะทีนี้ความรู้เหล่านี้คุณผู้ชมคุณสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับจังหวะและโอกาสละกัน ผมไม่ต้องบอกว่าเฮ้ยคุณต้องมีเจ้าของเขาเรียกว่าคุณต้องเป็นเจ้าของที่ดิน คุณต้องเป็น landlord คุณถึงจะทำเหมือนผมได้ แต่ก่อนผมก็ไม่ได้มีอะไรแบบนี้เลยนะ แต่ถ้าเรามีโน้ตฮาวมีความรู้ เราไปให้ความรู้กับคนที่เขามีกำลังมีเงิน พร้อมที่จะจ่ายเรา คุณก็ได้ค่าวิชา คุณก็ได้ค่านายหน้านะครับ การที่คุณมีความรู้เนี่ยมันจะทำให้คุณต่อยอดได้ไกลมากเนาะแต่การที่คุณมีสมบัติแล้วคุณไม่มีความรู้เนี่ยสุดท้ายก็หมดอยู่ดีเนาะอันนี้ก็แนะนำไว้ และสุดท้ายจริงๆคุณเห็นไหมพอเขาอยู่กันเป็นสังคมเนาะมีสุนัขมีบ้านมีคนนู้นคนนี้อยู่ นี่แหละคือเครื่องพิมพ์เงินอัตโนมัติ ที่เขาจะผลิตเงินให้ตลอดเวลา เพราะว่าเมื่อเขาอยู่ดีมีสุขร่มเย็นเห็นไหมเขาก็ไม่อยากย้ายไปไหน คนพวกนี้อยู่กันนานมาก ผมบอกให้เลย มันเป็นอะไรที่แบบ พอเขาอยู่กันนะกลมกลืนบางคนนะคลอดลูกเนาะมีลูกมีอะไรพวกนี้ก็อยู่กันไป เปิดห้องต่ออีกห้องนึงมาเรื่อยๆ บางคนชวนเพื่อนมาอยู่นะครับ จน เขาเรียกว่าก่อนที่เขาจะมีปัญหาเรื่องบังคับคดีเนี่ยนะครับก็ยังมีคนอยู่แบบเต็มไปหมดเลย พอมีปัญหาเสร็จ ต้องบอกว่าผู้เช่ารายเก่าก็ย้ายออกมีบ้าง แต่สุดท้ายแล้วตอนนี้กลับเข้ามาแล้วนะครับ อย่างที่ผมบอก occupancy rate ประมาณ 95%ละนะครับ ก็ถือว่า happy ending นะ ใครสนใจจะลงทุนแปลงนี้ติดต่อมาได้เลยนะครับ ถ้าสนใจจริงๆ เดี๋ยวผมจะให้เซลล์เนี่ยนะครับเป็นคนที่จะ คุยโดยตรงกับผม หมายถึงว่าลูกค้าเนี่ยไม่ต้องผ่านเซลล์เดี๋ยวเซลล์เขาจะแนะนำให้ว่าถ้าสนใจซื้อแปลงนี้นะครับขอคุยโดยตรงกับเจ้าของนะครับก็คือผมเลยคุณโบ๊ทยินดีนะครับยินดีเจรจาต่อรองใจจริงอยากให้ซื้อยกแปลงไปเลย ผมคิดว่าอย่างนั้น ถ้ามีกำลังอ่ะผมว่าโอเคนะครับทำเลดีมากๆตรงนี้นะครับอ่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับอยากต่อเติมบ้าน add ไลน์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับหรือโทรที่เบอร์ 0881044888 สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ